ฝนตกทีไร ไฟดับทุกที เป็นแต่บ้านเราบ้านเดียวบ้านอื่นไม่เป็น สาเหตุเพราะอะไรมาดูกันครับ ไฟบ้านเราดับตลอดเลยขณะฝนตกนะ บ้านอื่นไม่ดับ ไปดูสามที่ ว่ามันปัญหามันเกิดส่วนมากนะส่วนมาก หนึ่งคือ ไฟกริ่งหน้าบ้านนะตัวสำคัญเลยบางบางบ้านนะฝังไป ไฟสนาม ไฟรั้ว หน้าบ้านนะครับ สามจุดนี้คือจุดอ่อนของ บ้านเราเพราะเราฝังส่วนมากแล้วฝังดินออกไป เพราะบ้านที่ฝังดินนะครับ ถ้ามีไฟรั่ว ในดิน นะครับ circuit breaker load center มันก็จะเด้งนะครับ พอมันเด้งแล้วเรา เราจะทำยังไง หนึ่งต้องปิดไฟไว้ อย่าเปิดไฟอ้าวและกลางวัน บางทีมันก็ดับ แสดงว่า มันเป็นกับการต่อสวิตช์ นะครับ บางคนอ่ะอันนี้คือสายสวิตช์นะ ถ้าเราต่อใส่สายลายเข้าไปเนี่ยสายลาย อันนี้ neutral ต่อกันนะ neutral ต่อพ่วงมาอันนี้สวิตช์ ผ่านมาเนี่ย บางบ้านต่อผิดนะครับ ต่อเอาสาย neutral เข้าไปในระบบแทนเอาสาย neutral เข้าไป นะครับแล้วก็เอาสายลายมาต่อ ต่อตรงเนี้ย สวิตช์ไม่เปิดทำไมมันเด้ง สวิตช์ไม่ได้เปิด สวิตช์ปิดอยู่ ก็เพราะว่าสายลายมันเข้าไปในระบบไฟรั่วในระบบ ฝนตกเมื่อไหร่ไฟเด้งทุกที เพราะว่า neutral ไม่ได้ผ่าน neutral ผ่านสวิตช์ลายไม่ได้ผ่านสวิตช์ นะครับไปตรวจสอบดูตรงนี้ด้วย แต่ถ้ามันดับเฉพาะเวลากลางคืน หรือมีคนมากดออกแล้วมันดับ แสดงว่า ข้างคืนสายลายอาจจะเป็นสายลายนี่แหละนะครับเปิดปุ๊บดึงดึงดึงไฟมันรั่วลงดิน ให้ปิดสวิตช์ไว้ปิดสวิตช์ไว้ก่อนแล้วก็ไปเปิด